เล่าไปเรื่อย เสือสมิง
ผู้ที่มีจิตแก่กล้าและพลังจิตสูง ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่พระป่าสายปฏิบัติหรือพระธุดงค์เท่านั้น ที่ฝึกจิตบำเพ็ญเพียรภาวนาเป็นหลักมากกว่าจะไปเคร่งศึกษาพระธรรมในพระคัมภีร์ เหมือนกับพระสงฆ์ตามวัดในตัวเมืองทั่วๆไป กับฆราวาสก็อาจจะมีบ้างที่ชอบปฏิบัติธรรมบำเพ็ญภาวนา จนจิตมีพลังสมาธิสูงก็มีอยู่หลายคน ไม่รวมผู้ที่ฝึกจิตด้วยตำราคาถาอาคมที่มีอยู่ทั่วๆไป นั่นอาจจะไม่ได้เข้มขลังเท่ากับจิตของผู้ที่ปฏิบัติธรรมมากนัก คนพวกนั้นก็เลยไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับพระสายปฏิบัติ ยังไงเสียก็คงจะสู้จิตที่ปฏิบัติมาอย่างลุ่มลึกไม่ได้อยู่ดี สำหรับพระป่าที่ปฏิบัติจนได้อภิญญา และจิตหลงติดอยู่ภายในรูปอภิญญาไม่ไปไหนเลยก็มีเช่นเดียวกัน หลวงพ่อสุนเป็นพระสายเดียวกันกับพระอาจารย์ล้อม หลังจากที่ได้รับการสั่งสอนแนะนำไปจากหลวงพ่อพระอาจารย์เดียวกัน ซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ก็ได้แยกย้ายกันออกไปปฏิบัติอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่ที่ยังเป็นพระหนุ่มตามความชอบของตนเอง ก็คือการออกธุดงควัตรไม่ว่าจะเป็นผืนป่าที่อยู่ในภูมิภาคไหนของประเทศตามที่สายพระป่าปฏิบัติต่อๆกันมา หรือแม้แต่เลยข้ามฝั่งข้ามประเทศก็ไปกันมาหมดแล้ว และหลวงพ่อสุนยังเคยได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากอาจารย์สายฆราวาสอีกหลายคน ที่ธุดงค์ผ่านไปจนสุดท้ายก็ได้พบเจอกันอีกครั้งกับพระอาจารย์ล้อม หลังจาก15 พรรษาผ่านไป ในผืนป่าทางภาคอีสานในสมัยก่อน ซึ่งในสมัยนั้นยังเป็นผืนป่าอยู่มากมาย และเป็นที่ที่พระป่าสายปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แถบนั้นกันมาก พระอาจารย์ล้อมท่านเป็นพระที่ไม่ค่อยจะพูดจา ซึ่งผิดกับหลวงพ่อสุนที่มีอะไรก็จะพูดจะบอกจนหมดสิ้น ไม่มีอะไรต้องปิดบัง แม้แต่เรื่องการฝึกจิตภาวนาของตนเอง ที่ได้มาซึ่งอภิญญาอภินิหารที่เกิดจากการบำเพ็ญเพียรที่พระป่าสายปฏิบัติทั่วๆไปไม่ค่อยแสดงให้ใครได้เห็น แม้จะเป็นพระด้วยกันก็ตาม เพราะนั่นมันเป็นผลพวงที่ได้จากสมาธิซึ่งเป็นกิเลสไม่ใช่ทางหลุดพ้นตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ แต่พระทุกรูปที่ได้เสวนาธรรมกับหลวงพ่อสุนก็ไม่มีท่านใดขัดหรือแสดงสิ่งที่ตนปฏิบัติได้เช่นเดียวกันให้ดู ซึ่งในหมู่พระป่าจะยังรู้กันได้ด้วยญาณบารมีที่สูงกว่านั้นอยู่แล้ว แต่สำหรับหลวงพ่อสุนกลับหลงติดอยู่แค่รูปญาณอภิญญาที่ใช้ร่วมกับคาถาอาคมที่ร่ำเรียนมาเท่านั้นจิตก็เลยไม่พัฒนาไปไหนมากนัก ด้วยเหตุนั้นหลวงพ่อสุนท่านก็คิดว่าคงจะไม่มีใครปฏิบัติได้ถึงขั้นที่ท่านปฏิบัติได้ ก็เลยชอบจะคอยพร่ำสอนแนะนำพระรูปอื่นๆ ที่พบเจอแลกเปลี่ยนธรรมะกันเป็นประจำ ไม่เว้นแม้แต่พระอาจารย์ล้อมที่เป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน ครั้งที่ไปพบเจอกันโดยบังเอิญกลางป่า หลังจากที่ได้สนทนาธรรมทักทายกันอยู่พอสมควรแล้ว หลวงพ่อสุนก็ไม่ลืมถามเรื่องอภิญญากับพระอาจารย์ล้อมด้วย แต่พระอาจารย์ล้อมท่านก็ตอบเพียงแค่ไม่ได้อะไรติดมาเลยจากการฝึกบำเพ็ญเพียรปฏิบัติภาวนามาอย่างเคร่งครัด ได้แค่จิตที่สงบและมีปัญญาเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เมื่อได้รับฟังคำตอบจากพระอาจารย์ล้อม ก็ยิ่งเหมือนจะทำให้หลวงพ่อสุนตะขิดตะขวางใจ เหมือนกับพระอาจารย์ล้อมจะแกล้งต่อว่าตนเองว่าปัญญาไม่เกิด ก็เลยคิดว่าพระอาจารย์ล้อมก็คงจะได้อภิญญาเช่นเดียวกันกับตน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากน้อยแค่ไหน ส่วนตนเองนั้นนอกจากอภิญญาที่ได้มาแล้วจากการบำเพ็ญเพียร ก็ยังมีวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาด้วยเช่นเดียวกัน จึงเกิดความคิดที่อยากจะลองดีกับพระอาจารย์ล้อม ที่เป็นศิษย์ร่วมสำนักพระอาจารย์เดียวกันดูสักตั้ง ว่าการฝึกบำเพ็ญเพียรภาวนาของท่านไปถึงไหนแล้วบ้าง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานรวม15 พรรษา พระอาจารย์ล้อมท่านรับรู้ได้ด้วยญาณขั้นสูง ว่าหลวงพ่อสุนคิดอะไรอยู่ บ่ายแก่ๆของวันนั้น พระทั้งสองรูปก็ได้แยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง ไปหาที่ปักกฎของตนเอง ไกลกันออกไปหลายกิโลเมตรกลางป่าคนละด้าน ตกค่ำฟ้ามืดไปไม่ทันเท่าไหร่ หลวงพ่อสุนก็ลองวิชาอาคมที่ตนเองนั้นร่ำเรียนมากับพระอาจารย์ล้อมก่อนเลย ด้วยการปลุกผีป่าและส่งไปรบกวนว่าจิตของพระอาจารย์ล้อมจะนิ่งมากแค่ไหน แต่ทว่าผีป่าที่ปลุกขึ้นมาด้วยวิชาอาคมกลับไม่ยอมไปไหน ดันลอยไปลอยมาแลบลิ้นปิ่นตาอยู่รอบๆหลวงพ่อสุนนั่นเอง ไล่ให้ไปหาพระอาจารย์ล้อมยังไงก็ไม่ไป จนเกิดความโมโห หลวงพ่อสุนก็เลยตวาดไล่ออกไปเสียงดัง จนผีป่าเกิดอาการหวาดกลัวตกใจ พุ่งพรวดพราดเข้าใส่ร่างของหลวงพ่อสุนซะเอง จนถึงกับหงายหลังพึง ก่อนที่ผีป่านั่นจะหลุดจากอาคมและหนีไปได้ทำให้หลวงพ่อสุนเกิดอาการโมโหไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ตั้งหลักได้ก็เลยลองใช้อภิญญาร่วมกับอาคมที่ร่ำเรียนมา ปั้นเทียนขี้ผึ้งขึ้นมาให้เป็นควายธนู และปลุกให้มีชีพเหมือนดังมีชีวิต ก่อนที่จะขว้างออกไปหาพระอาจารย์ล้อมตามที่ตั้งใจ เพราะคิดว่าพระอาจารย์ล้อมคงจะมีวิชาดีเป็นแน่ ผีป่าถึงได้ย้อนกลับพุ่งเข้ามาหาตนเองได้แบบนั้น ทั้งที่ยังไม่ทันไปถึงตัวพระอาจารย์ล้อมเสียด้วยซ้ำ จู่ๆควายธนูที่ขว้างสลายออกไปเป็นควันดำๆพุ่งออกไปด้านหน้า กลับพุ่งย้อนกลับมาหาหลวงพ่อสุนอีก จนกระทั่งกฎและอัฐบริขารกระเด็นกระจัดกระจายออกไปคนละทิศละทาง โชคดีที่หลวงพ่อสุนหลบออกไปซะก่อน และเหมือนจะแก้ลำไม่ทัน เพราะควายธนูเตรียมจะพุ่งกลับเข้าใส่อีกครั้ง ก็เลยแสดงอภิญญาแปลงกายร่างของตนเอง ไปเป็นเสือลายพาดก่อน พุ่งกระโจนหลบการไล่ขวิดของควายธนูที่สร้างขึ้นมากับมือ แทนที่มันจะพุ่งไปหาพระอาจารย์ล้อมตามที่สั่ง กับวิ่งไล่ขวิดตนเองแบบเอาเป็นเอาตาย สุดท้ายจึงต้องสู้เพื่อจะคลายอาคมออกจากมันให้ได้ แต่โดยความว่องไวและดุร้ายของการที่มันเกิดจากวิชาอาคม สุดท้ายหลวงพ่อสุนจำเป็นต้องฆ่าเพื่อที่จะหยุดวิชาอาคมที่กำกับมันได้ ด้วยการพุ่งเข้าไปขย้ำที่ลำคอ กัดกระชากเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ควายธนูที่เกิดจากวิชาอาคม กลับเหมือนมีเลือดมีเนื้อขึ้นมา และเหมือนว่าจะมีชีวิตจริงๆ บาดแผลฉกรรจ์ที่เกิดจากคมเขี้ยวด้วยฤทธิ์จากการแปลงกายเป็นเสือของหลวงพ่อสุนกับเลือดสดๆที่แดงฉานไปทั่ว มันกลับทำให้หลวงพ่อสุนตกใจเสียเอง จนละคมเขี้ยวออกจากควายธนูนั่นออกไป เพราะตนเองนั้นเป็นพระไม่คิดจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจริงๆ เพราะเพียงแค่อยากจะลองอาคมและอภิญญาของตนเองเท่านั้น ยังไงตนก็ยังเป็นพระไม่ได้คิดหมายชีวิตใครถึงตาย แต่เวลานั้นหลวงพ่อสุนเองกลับมีความรู้สึกว่าเลือดและเนื้อสดๆของควายธนูกลับมีรสชาติหวานหอมน่าลิ้มลองแบบไม่รู้ตัว เกิดความอยากกินขึ้นมา และยิ่งมีความรู้สึกเหมือนว่าตนนั้นได้กลายเป็นเสือเข้าแล้วจริงๆ ยิ่งถ้าได้กินเนื้อสดๆเข้าไป คงได้กลายเป็นเสือสมิงเป็นเสียแน่ แต่ช่วงเวลานั้นก็ไม่อาจจะยับยั้งชั่งใจของตนเองได้ กระโจนพุ่งเข้าไปขย่ำควายธนูที่ยืนท้าทายด้วยความกระหาย กัดฉีกเนื้อหนังควายธนูกินเข้าไปแบบไม่ทันยั้งคิดราวกับว่าอดอยากมาเนิ่นนาน ลืมเรื่องจะลองอภิญญากับพระอาจารย์ล้อมไปเสียสนิท จู่ๆร่างควายธนูที่เกิดจากอาคมก็สลายหายไปเสียเฉยๆต่อหน้าต่อตา แต่สายตากลับเหลือบไปเห็นพระอาจารย์ล้อมนั่งอยู่ในกฎ จุดเดียวกันกับที่หลวงพ่อสุนท่านปักกฎอยู่ ไม่รู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ขณะที่ยังมีความอยากและกระหายเลือดเนื้อทำให้พุ่งเข้าใส่ไม้จะขย่ำพระอาจารย์ล้อมที่อยู่ในกฎ แต่ว่าร่างพระอาจารย์ล้อมกลับหายไปอีก กลายเป็นร่างของหลวงพ่อสุนเสียเอง เท่านั้นแหละก็ทำให้หลวงพ่อสุนได้สติกลับคืนมาอีกครั้ง เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นจนสะดุ้งหงายหลังผึ่งลงไป ก่อนจะรีบลุกขึ้นมาสำรวจตัวเองจนทั่ว ก็ยังเห็นว่าตนเองนั้นยังเป็นร่างของคนอยู่ และยังอยู่ในกฎเช่นเดิม หันกลับไปทางด้านหลัง ก็เห็นพระอาจารย์ล้อมท่านนั่งนิ่งอยู่ในกฎที่ปักกฎอยู่ใกล้ๆกันนั่นเอง รู้สึกแปลกใจโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นโดยซ้ำ ทั้งที่ก็เห็นพระอาจารย์ล้อมนั้นแยกทางกันไปคนละทางแล้วเมื่อช่วงบ่าย แต่ทำไมถึงยังคงกลับมาอยู่ที่เดียวกันได้ ไม่กล้าถามออกไปว่าเกิดอะไรขึ้น ทำได้แค่เพียงสงบนิ่ง หลับตาเข้าสมาธิทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด จนพอจะเข้าใจว่าอภิญญาและวิชาอาคมที่ตนนั้นมีเทียบไม่ได้เลยกับจิตที่ว่างเปล่าลุ่มลึก ที่มีอภินิหารขั้นสูงได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำ ก็ไม่มีอะไรจะสามารถมาแผ่วพานได้แม้แต่น้อย คงจะเหมือนกับพระอาจารย์ล้อมนั่นเอง และเข้าใจว่าพระอาจารย์ล้อมก็คงจะบำเพ็ญเพียรภาวนาจนเลยคำว่าอภิญญาไปไกลมากแล้ว ถึงขั้นที่ท่านบอกว่าทำให้จิตสงบและเกิดเป็นปัญญามากขึ้น ในขณะที่ตนเองยังหลงติดอยู่แต่ในที่เดิมไม่ไปไหน พระอาจารย์ล้อมท่านไม่ได้แสดงอะไรให้ดูแม้แต่น้อย แต่กลับทำให้หลวงพ่อสุนคิดได้ด้วยตัวเอง เพราะเกรงว่าอาจจะเป็นการสอนสั่ง เนื่องจากว่าเป็นศิษย์พระอาจารย์และรุ่นเดียวกัน ยามวิกาลของค่ำคืนนั้น นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาไปจนถึงฟ้าสาง ก่อนที่จะเก็บอัฐบริขาร และแยกย้ายกันออกไปบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไป หลวงพ่อสุนจึงได้หันไปบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างไม่ลดละ แม้จะตามหลังพระรูปอื่นๆไปมากก็ตาม แต่ก็ยังไม่สายที่จะละทิ้งสิ่งที่ตนนั้นหลงทางมาเนิ่นนาน หากไม่ใช่พระอาจารย์ล้อมที่เห็นว่าเป็นศิษย์ร่วมพระอาจารย์เดียวกัน ตนเองก็อาจจะกลายเป็นเสือสมิงไป จริงๆเสียเป็นแน่แล้ว
ไว้พบกันใหม่ <laughs>